จโยวะอธิปติปัจจโยอนันตรปัจจโยวะสัมมนันตรปัจจโยวะสหชาตปัจจโยวะอัญญมัญญปัจจโยวะเนสยปัจจโยวะอินทรียปัจจโยวะฌานปัจจโยมรรคปัจจโยสัมปยุตตปัจจโยวิปยุตตปัจจโยอธิปัจจโยนาทิปัจจโยวิคตปัจจโยโน อุปาจิตวานิรุชันติเตสังอุปสมโมสุโข
ครับช่วงนี้นะครับพระคุณเจ้าก็ได้อธิษฐานจบแล้ว ถือไว้ที่สามเณร ทั้งหมดเดี๋ยวนะรอเดี๋ยวรอเหรียญพร้อมๆกันรอเหรียญพร้อมๆกันครับเดี๋ยวใจเย็นๆสีให้ก่อน อาจจะสีประเคนเลยครับครับสาธุครับสาธุสาธุครับ อามาเตรียมกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลอีกครั้งหนึ่งเป็นครั้งสุดท้ายให้กับคุณยายชื่นครับโอเค นะครับ
เท่าไหร่ลูก โอ้ย เจ๋งมากเลย อย่าให้บวชไม่สึกเลย
ปุเรติสาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติ อิทิตังปฏิตังตุหังคิปะเมวะสมิจจตุสัพเพปุเรตุสังกปา จันโทปนรโสยะถามณิโชติระโสยะถา วิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวะวันตรายโยสุขีติขายุโกภวะอภิเมอากาสิเมยาติมิตาสขาจะเมเปตานะทักขินังทัชชาปุเพกตมนุสรังนหิรุณนะวาโสโกวายาวัญญะปริเทวนานตังเปตะนามัฏฐายะเอวังติขันติยาตโยอายัจจะหัวทักขินาทินนาสังคัมหิตุปฏิทิตาทีครัตตังอิตายาสถานโสอุปกัปปติโสยะติธัมโมจายังนิธมนุปทินนางตุมเหหิปุญญังกสุตะอนัปปกันติภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธาตาโสถี ทาวันตุเต
สา ธุครับขอเชิญทุกท่านกราบพระและสามเณรพร้อมกันอีกครั้งนะครับ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภควตา